สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะหน่องก็จะพาเพื่อนๆไปที่ทากาวะนะคะการ์เด้นก็ตรงออโรรานะคะ วันนี้วันที่ 26 December นะคะ ก็เขามีส่วนลดให้ 26%นะคะ พอดีหน่องต้องการกระถางใบใหญ่ๆนะ ก็เลยลองดูเดี๋ยวเข้าไปดูว่าจะเจอแบบที่ถูกใจไหม ถ้าเจอเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้หิ้วกลับบ้านแล้วก็จะได้มาเปลี่ยนกระถางให้ต้นไม้นะคะ ต้นไม้ก็จะมีบางส่วนที่เขาแบบ กระถางที่หน่องใส่อ่ะมันไม่โอเคอ่ะมันต้องการใหญ่กว่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะ วันนี้ก็อากาศไม่หนาวเย็นเท่าไหร่ แล้วก็ เขาเปิดถึง6โมงเย็นนะคะ ใครอยู่รัฐโคโลราโดแล้วชอบต้นไม้นะคะ ชอบ ไปดูตามร้านต้นไม้ต่างๆ นอกจาก Home Depot หรือว่า Lowe's นะคะ ก็ลองไปดูที่ทากาวะการ์เด้นนะคะ เดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะ That way. โอเค เราก็มาถึงแล้วนะคะ ทางเข้าของทากาวะการ์เด้นนะคะ วันนี้ก็ดูแล้วมีรถที่เขาจอดไว้ข้างหน้าสวนนะ ทางเข้าของทากาวะเนี่ย ก็ค่อนข้างเยอะนะ ก็แสดงว่ามีคนอยากมาได้ส่วนลด 26% นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่าเราจะได้อะไรกลับบ้านกันบ้างนะคะ 45? How Like 26%.
You figure 10% off is it's 45, so 450 be 10% off, 20% off would be $9,
Oh.
and then about half of that would be 450. So about 13.50, it's about $30. About $30.
But then made in China.
Mm-hmm.
Maybe look up this another thing.
Okay.
Okay. น่ารักมากเลยดูรูปปั้นอื้อหือ <laughs> อันนี้ประมาณ100กว่าเหรียญนะคะ Very interesting.
Yeah. You want to get that one? This one looks similar to what I got.
Oh. Oh, same.
Yeah.
อ๋ออันนี้เขาจะเรียกว่าต้นเศรษฐีรับเงินนะคะ ถ้าเป็นแบบในที่คนไทยเขาเรียกอะหน่องไปดูข้อมูลมาแล้ว เดี๋ยวน้องจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ ตัวนี้จะใบเขามีลาย เนี่ยค่ะตก40เหรียญเหมือนกัน เศรษฐีรับเงิน <laughs> หน่องก็ไม่รู้ทำไมคนไทยเขาตั้งชื่อได้แบบหลากหลายชื่อมาก ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นชื่อแบบมงคลนะคะ ว้าว But I am very interested that
Yeah.
peach lily
You can come back and look at this later.
โอเค อือฮึอันนี้หน่องสนใจมากเลย เพราะก็จะเป็นแบบดอก peach lily เนี่ย ในภาษาไทยเขาเรียกดอกเดลีนะคะ เดี๋ยวน้องแปะภาพไว้ให้ดู เขาก็จะมีดอกเขาออกมาขาวๆ แล้วมีเกสรเป็นฝักนะคะ มันสวยก็คือใบเนี่ยหน่องชอบสีเขียวๆอะนะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันทั่วๆนะคะ เดี๋ยว อ่ะให้ดู นี่ค่ะ ดอกเดลีนะคะ หรือที่เขาเรียกว่า peach lily นะ ก็คือดอกแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ อ่ะ ดูชื่อ peach lily นะคะ ก็จะประมาณนี้แบบนี้เลย มันเป็นต้นไม้ฟอกอากาศอะค่ะ ต้นไม้ที่เน้นปลูกในบ้านนะคะ ว้าว <laughs> สามีหน่อง enjoy มากเลยพอเวลาออกมาตามที่สวนหรือว่ามาร้านต้นไม้ อันนี้ กอนี้จะมี อ๋อเขาใส่ไว้อย่างละต้น ดอกกล้วยไม้ กล้วยไม้แบบนี้แบบสไตล์ กล้วยไม้ไทยอ่ะเวลาเราเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าอย่างเวลาเราตกแต่งอาหารหรืออะไรเงี้ยเขาจะมีกล้วยไม้แบบเนี้ย เดี๋ยวน้องดูราคาก่อน น่าสนใจ เพราะปกติเวลาหน่องได้กล้วยไม้ก็จะได้มาแบบสไตล์แบบพวกแวนด้าอะไรพวกนี้ เดี๋ยวดูอันนี้สิ นี่เลย เดี๋ยวดูราคา มาเช็คราคา 40 เหรียญนะคะ 39.99 โอ้โห เขาจะโอเคไหมนะ เดี๋ยวดูก่อนสิ น่าสนใจ น่าสนใจมากๆเลยค่ะ สวยมาก 39 ก็คือ 40 เหรียญนั่นเองนะคะ มุมนี้ก็น่าจะ ราคาเดียวกัน เช็คแป๊บหนึ่ง ใช่ค่ะ ราคาเดียวกันนะคะ แม้แต่แบบนี้ยังไม่เคยมีติดบ้าน แต่ก็ จะเลี้ยงได้ดีไหม โอ้ว้าว เขามีหลายอย่างลดราคาเหมือนกับว่าเขาเคลียร์ของออกนะคะ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูมุมนี้ Wow. Oh, wow. This is a color too.
Mm-hmm.
I'm gonna check. That's called like a Xanadu
Bunch of these over there.
Philodendron. อันนี้จะเป็นแบบพวกตระกูลฟิโลนะคะ ฟิโลเดนดอนเห็นไหม ฟิโลเดนดอน 30 เหรียญ ว้าว ใบจะเป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวเรา จะได้ขนกลับบ้านอีกไหมเนี่ย เดี๋ยวดูสิ สามีน้องตื่นเต้นเพราะว่าเขาเห็นเขียวๆแล้วเขาก็ให้ดูอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นตระกูลฟิโลเดนดอนเหมือนกันนะคะ คอนโกนะคะโอ้อันนี้แพงหน่อย 85 เชียว แต่สวยอะ ดูใบนะคะ มันได้ feel มากมากเลยอะค่ะ ได้แบบ ที่บ้านนี่จะกลายเป็นป่ารกชันแล้ว <laughs> เต็มไปหมดเลย แต่อันนี้น่าสนใจ เดี๋ยวเราต้องไปดูกระถางใหญ่ๆนะคะ น่าจะเป็นฟิโลแบบหูช้างไหมอาคาเซีย อะโลคาเซียนะคะ40เหรียญนะคะสวยมาก ใบสวยมาก สวยมากๆเลยนะคะดูใบนะคะสังเกตใบ เนี่ยค่ะ แหมแต่ราคาก็สูงเนาะ40เหรียญแต่ลดแล้วไม่เยอะไม่เหลือเยอะไม่ราคาไม่สาหัสมาก มันลดอยู่ 26% ใช่ไหมถ้า50ก็13บาท13เหรียญนะถ้าลดแล้วนะถ้า50ก็ลงไป13นี่ก็พอไหวเดี๋ยวดูก่อน แต่น่าสนใจ โอ้ มันมีใบโอ้ใบนี้ก็สวย อันนี้30อะโลคาเซียนะคะ40เหรียญ สวยมากเลยอ่ะโอ้ว้าว ตัวนี้ก็อะโลคาเซียนะคะ สามีหน่องเดินไปถึงไหนแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดู มุมนี้นะคะอันนี้จะเป็น คนไทยเขาก็เรียกตั้งชื่อเป็นแก้วหน้าม้าแก้วสารพัดนึกนะคะมันจะอยู่ในตระกูลของ อะโลคาเซียเหมือนกันนะคะโอ้ราคาสูงอะ45เหรียญน่ะ สูงไม่น้อยเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ต้นเล็กๆแบบนี้สไตล์แบบนี้หน่องไม่ค่อยชอบมันจุ๋มจิ๋มแล้วใบมันแบบหนาๆใบมันดูแบบไม่มีชีวิตเท่าไหร่แต่บางคนเขาชอบเนอะสวยบางอันก็สวยอะถ้าประมาณเนี้ย นะคะ อันนี้ก็สวย ถ้าเป็นพวกกระบองเพชรอะไรแบบนี้หน่องไม่ค่อยถนัดแล้วก็ ไม่ได้ค่อยชื่นชอบเท่าไหร่นะคะแต่เขาก็สวยในแบบฉบับของเขานะสังเกต โอ้ตายละ อู้ อันนี้น่าจะเป็น เงินไหลนะคะ ซิงโกเนียมเงินไหลสีชมพู ราคาเท่าไหร่กันนะ19เหรียญนะคะ ก็20เหรียญแหละอุ้ยน่าสนใจมาก แต่ใบเขาก็คือ ดูกระถางเล็กสิ ซิงโกเนียมเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นแบบว่าสีครึ้มๆ ก็จะน่าจะหมดสุดทางเท่านี้ต้นไม้แล้วก็จะเป็น มุมนั้นจะเป็นกระถางกับต้นกุหลาบนะคะ อย่างฟิโลตัวนี้ก็ฟิโลเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็น นี่นะคะ ซิลโลม ฟิโรซิลโลมนะคะ เดี๋ยวน้อง จะรีวิวให้เพื่อนๆดูหน่องก็มีอยู่หนึ่งต้น แต่ว่าได้มาจาก น่าจะโลหรือ Home Depot Home Depot นะคะ ก็อันนี้มันใหญ่ไปอ่ะ นะ เยอะไป มันจะเป็นใบ ลักษณะแบบนี้ค่ะ เป็นใบแฉกๆใบแบบนี้ตัดไปจัดแต่งดอกไม้ได้นะคะ ใบเขาสวยมาก เฟิร์นใบมะขามนะคะ อันนี้จะรกไปหน่อย ถ้าปลูกนี่ต้องแบบอยู่ในสวนเนาะ ถ้าไว้ในบ้านก็ไม่ไหว ค่อนข้างจะแบบขยายกว้างเลย กินเนื้อที่ ดูแล้วหน่องสนใจอยู่สองสามชนิดนะคะ ที่วันนี้น่าจะได้พากลับบ้านนะคะ อันนี้ต้นยางอินเดียนะคะ ยางอินเดีย rubber plant rubber นะคะ rubber plant 70 เหรียญนะคะ ราคาประมาณนี้ นี่นะคะที่หน่องเลือกมาก็จะประมาณนี้ค่ะ จะมีต้นฟิโลนะคะ แล้วก็ ตัวนี้ก็ฟิโลเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แล้วก็ กระถางประมาณ 3-4 ใบนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูนะคะ หน่องจะรีวิวให้ดูทีละต้นเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเขาจะโอเคไหมกับในร่มนะคะ ที่เราอยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวหน่องเล็งๆต้น กล้วยไม้แบบไทยๆ แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะโอเคไหม เดี๋ยว เดี๋ยวดูว่าจะเอาเขากลับดีไหมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปหาพื้นที่กันนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวลองดูว่ามันจะได้ดีไหมนะ ว่าจะเลี้ยงได้ดีไหม เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะคะ เดี๋ยวน้องไปถึงบ้านแล้วน้องจะให้ดูแต่ละต้นเลยนะ Do you want to see more another?
Mm-hmm. Some more pots over here?
Okay. Okay.
Any other plants over here?
Oh.
Huh? Come on.
Come on, see that? นี่นะคะหน่องก็ได้ประมาณนี้ค่ะ ได้กระถาง แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นต้นฟิโลเดนดรอนนะคะ ก็เห็นเขาว่าเลี้ยงง่าย เดี๋ยวเราลองไปเลี้ยงดูกันนะคะ <laughs> มันจะง่ายจริงไหมนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกระถางกันอีกนะคะ
One of those look good.
อ้ออ้อ
Just go down there and I'm gonna go check out the pool.
อือหือ อือหือ That look good
Mm-hmm.
for the maybe we find this way.
I'll go get one more
Oh, the plastic.
sauce to that size.
หน่องจะเอากระถางเล็กนะคะ ใส่กับตัวนี้นะคะ ตัวอะโลคาเซียเนี่ยค่ะ แต่ว่ากระถางเขาแข็งแรงมันตัวนี้มันตก 70 เหรียญ After discount is better more than $70.
Mm-hmm.
Yeah, because 76% off.
Yeah, so it's basically 1/4 off. So 35 is about $17 off. So about $53. Says
53 โอเค แข็งแรงมากเลยอันนี้นะคะ โอเค
There's the other one.
เนี่ยค่ะ โอเค is the อือหือ น่าจะได้แล้ว แต่ทีนี้when the cashier is wrap too good for that.
Mm-hmm. So.
อือหือ โอเคโอ้อืม โอเค look done.
Good. There's your Christmas present.
Christmas present.
One day late.
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปจัดการเคลียร์ต้นไม้เข้ากระถาง เดี๋ยวตอนนี้เราไปจ่ายเงินก่อนนะคะ ก็วันนี้หน่องก็ต้องขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตในวิดีโอถัดไปว่าอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวหน่องขอหมดวิดีโอจบวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ